สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าโอ้ย หิมะลงฤดูตก แบบอื้อหือ ดีนะมื้อนี้หยุดงานนะ หิมะลงฤดูจ้ะเออ ตกมาแบบอื้อหือ เดือนนี้เดือนมีนาเนาะ มกราคมพามีนาโอ้ ทั้งตกทั้งลมจ้ะ เป็นละอองเป็นละอองเลย เดี๋ยวสิไปถ่ายอีกด้านหนึ่งเบิ่ง อื้อลมแฮงคักจ้ะบ่บ่กล้าเปิดหน้าต่างเลยทางนี้เบิ่งแหน่ พายุเข้าซะได้บุนี่ <laughs> พายุเสนอ พู้นน่ะเบิ่งแหน่จ้ะ โอ้ยลมแฮงขนาด มันเป็นลมแบบลมเดี๋ยวก็ลมไปไปไปอีกทางหนึ่งแล้วก็ตีกลับมาอีกทางหนึ่งจั่งซี้นะจ้ะ บ่เปิดหน้าต่างเลย พู้นน่ะ เสียงลมอันเสียงลมแรงเลยจนว่าหลังคาเรือนกึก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  เบิ่งสภาพลมเอาจ้ะ สุดยอดเลย ตกได้สิบกว่านาทีแล้วเดะนี่ ที่แรกนึกว่ามันสิบ่ตกหลายปานนี้ อืม เขาเจ้าเอิ้นหิมะลงฤดูเนาะ มัน ตามจริงบางเทื่อแฟนก็เคยบอกว่ามันห่าลางเทื่อตกฮอดเดือนเมษาพู้น ไอ้ละอองละอองอั่นหิมะมันถึงหน้าต่างมันเลยเป็น จุดจุดด่างด่างจั่งซั้นจ้ะ มาถ่ายทาง ถ่ายสาม <laughs> สามด้านเลย อืม พายุหิมะ สองมื้อที่แล้วก็ตก แต่ แต่ตกนิดหนึ่งน่ะนะ พอปรอยปรอย พอมื้อ มามื้อนี้ติล่ะ นึกว่ามันสิหมดไปแล้วเดะ อั่น snow หิมะจ้า มันก็ยังบ่ทันหมดอยู่ มีมาได้เรื่อยเรื่อย สิออกไปยืนถ่ายข้างนอกก็สิโพดดอก <laughs> ลมมันแรง นี่ ออกมาข้างนอกเลย <laughs> โอ้ย ปกติมีนามันก็หมดไปแล้ว แต่แล้วแต่ปีว่าลางปีมันก็สิง เอ๊ย <laughs> ลางปีมันก็เมษามันก็ยังตกอยู่ อืม ตกลงมา ออกมาข้างนอกแล้วเดะนี่ ตกแป๊บเดียว ตกแป๊บเดียวก็ขาวแล้ว โอเคเนาะจ้า แค่นี้จ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ